สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 26 มกราคมโดยหงส์แดงสุรินทร์ มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 26 มกราคมวันนี้มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุด เรทเนี่ยพานุพงษ์เจริญศรีส่งเรทอัปเดตล่าสุดไปหงแดงวิเคราะห์แบบชนเรทนะ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 26 นะขอบอกว่าเข้มข้นมากๆวันนี้ถือว่าเป็นการประเดิมมวยรอบปูนเสือสายบีนะถือว่าเป็นนัดแรกแต่ละคู่นี่ขอบอกว่าเข้มข้นจริงๆมาที่คู่หนึ่งนะคู่หนึ่งนี่ยอดบัวงามลูกกันทระเจอกับรุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง112ยอดบัวงามเนี่ย19จากกันทรวิชัยสารคามขณะที่รุ่งทยานฟ้าก็ไม่ธรรมดานะ เป็นพระเอกภูธรนะ17จากโคราชฟอร์มล่าสุดของยอดบัวงามเนี่ยชนะน็อกยก2 AJ กกลมเกลียว ชนะน็อกยก4ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยสุดท้ายแพ้น็อกยก3ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย ขณะที่รุ่งทยานฟ้าเนี่ยดาวรุ่งภูธรนี่ฟอร์มฮิตฮอตมากๆชนะน็อกเซียนอ่องนะอกิจเจริญชัยสุดท้ายชนะเปรมชัย เฉลิมชัยมวยไทยยิม ขวาด้วยกันทั้งคู่นะ FC เป็นมวยขวาทั้งคู่เล่าให้ฟังก่อน ยอดบัวงามนี่แข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นสรีระรูปร่างดีเก๋าเกมขณะที่รุ่งทยานฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นดาวรุ่งภูธรนะขาแรกขาลุยเป็นมวยขวาเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวา เดินเสียบเดินแทงเรทเปิดนะเรทเปิดยอดบัวงามนี่ต่อ 11-8 มวยคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างไฟเตอร์เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ คนหนึ่งนะมีแข้งขวาในเหนียวแน่นขณะที่รุ่งทยานฟ้านี่แข้งขวาจัดจ้าน ในเหนียวแน่นเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวทำได้ดีเรทเปิดขึ้นมานะยอดบัวงามต่อ 11-8 โอ้โหวันนี้สวนรองได้ คู่นี้สวนรองได้โปรโมเตอร์เดียบอกว่า ทั้ง16คนที่มานี่เป็นเสือซุ่มทั้งหมดไม่มีใครเป็นตัวเต็งไม่มีใครเป็นตัวเก่งวันนี้ยอดบัวงามออกมาต่ออย่างนี้โอ้โหรุ่งทยานฟ้าเด็กมีของนะ FC หงแดงมองว่าเป็นเด็กมีของแล้วอาวุธนี่ไม่ธรรมดา วันนี้สวนรองไปที่รุ่งทยานฟ้าได้มองว่ารุ่งทยานฟ้าเนี่ยดาวรุ่งภูธรเปิดเกมขาแรกขาลุยสรีระรูปร่างดีเตะขาต่อยหมัดเข่าแหลมแทงเจ็บอาวุธนี่หนักแรงทุกลูกวันนี้เลทเปิดยอดบัวงามต่อ 11-8 โอ้โหขอบอกว่า ต่อแพงเกินไปนะถือว่าต่อแพงวันนี้ให้รองไปที่รุ่งทยานฟ้า FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดเนี่ยชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2มวยรอบปูนเสือตัวที่24สายบีนำโชคบุรณามวยไทยวันนี้เจอเหล็กแหลมนะต่อพิทักษ์ชัย112นำโชคเนี่ย20จากแม่ฮ่องสอนขณะที่ยอดเหล็กแหลม18จาก101เรามาดูฟอร์มล่าสุดนะนำโชคเนี่ยชนะนอกยก3ศิลปะไทยสิทธิ์พนมทองแพ้ ชินอิจิเอ็กซิลิคอนยิมแพ้คมเพชร จ่าติ๊กอุบลขณะที่ยอดเหล็กแหลมนะ ชนะน็อกยก4แสนเอกสราชภูมิแพ้น็อกยก4ยอดบัวงามลูกกันทระสุดท้ายชนะน็อกยก3ยอดบัวงามลูกกันทระ นำโชคเนี่ยนะซ้ายนะ FC เป็นมวยเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูกนะ ซ้ายนี่เขาบอกว่าโป้งปิดบัญชีนะประเภทซ้ายนับขวาน็อกศอกคมขาแรกขาลุยเป็นมวยไฟเตอร์ขณะที่ยอดเหล็กแหลมเนี่ยซ้ายเหมือนกันแข้งซ้ายจัดจ้านนะ อาวุธนี่หนักแรงทุกเม็ดขาแรกขาลุยเข่าแหลมแทงเจ็บ มวยคู่นี้วันนี้ เลทเปิดเสมอยอดเหล็กแหลมวันนี้นะ พอไอ้นำโชคเนี่ยวันนี้1 2 3ต่อยไม่หลับไม่หล่นมองว่าปลายปลายนะ ปลายปลายนี่ถือว่าเป็นพื้นที่ของยอดเหล็กแหลมยอดเหล็กแหลมนี่ในเหนียวแน่นเข่าแหลมแทงเจ็บเสียบแทงเสียบแทง1 2 3ไม่หลับไม่หล่นปลายปลายมองว่ายอดเหล็กแหลมดีดูดีกว่าวันนี้นะวันนี้ คู่นี้หงแดงแยกเป็น2 step เลย step แรกเข้าไปที่นำโชคก่อนนะ ลุ้นไปที่นำโชคก่อน1 2เนี่ยไม่หลับไม่หล่น3ขยับออกตัวข้ามมาอยู่เหล็กแหลมแต่ขณะที่คนชอบเหล็กแหลมวันนี้สามารถเสมอเหล็กแหลมหรือเหล็กแหลมต่อ 5-4 สามารถต่อได้เลยนะ FC วันนี้มองว่า1 2 3ถ้าเกิดว่านำโชคต่อยไม่หลับไม่หล่น4 5มองว่าเหล็กแหลมนี่ดูว่าครบเครื่องในดีเข่าแหลมแทงเจ็บวันนี้เบียดชนเบียดชนเหล็กแหลมจะเบียดเฉือนชนะนำโชคบุรณามวยไทยสนุก ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาที่รองคู่เอก รองคู่เอกยอกเสกสรรรถสวยจ่าเจตเจอสิงห์อุบล สิงห์อุบลออุดอุดรนะ133โอ้โหมวยคู่นี้เขาบอกว่าเบียดยอดเสกสรรเนี่ย20จากตระการพืชผลอุบล ขณะที่สิงห์อุบลออุดอุดรนี่20จากพิบูลบางสาหารอุบลราชธานีถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ของจังหวัดอุบลนะมวยคู่นี้มีความที่น่าสนใจคือว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่ยอดเสกสรรนี่ล่าสุดนี่แพ้กอไผ่สอยิ่งเจริญกาช่างชนะใจเพชรสิงห์มาวินสุดท้ายแพ้ยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยขณะที่สิงห์อุบลนี่แพ้เพชรชวนชื่นช5พยัคฆ์แพ้วุฒิเดชที่เด็ด99สุดท้ายแพ้ชนะยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทย จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะอาวุธใกล้เคียงกันมากๆมีแข้งขวาหมัดขวาสมองมวยหลักเหลี่ยม IQ ใกล้เคียงกันมากๆมวยคู่นี้ ถือว่าเป็นมวยจังหวะ2จังหวะ3นะไม่ชัวร์ไม่ออกมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่สิงห์อุบลนะ ชอบไปที่ลูกตื้อลูกท่าทรหดอาวุธนี่ดูว่าเยอะหลากหลายวันนี้โอเคยอดเหล็กเพชรอาจจะฝีมือครบเครื่องแต่วันนี้เมื่อมาเจอกันเจอลูกเบียดลูกชนลูกเบียดลูกชนหงแดงมองว่าสิงห์อุบลดูน่าจะครบเครื่องกว่า วันนี้สิงห์อุบลจะเบียดเฉือนชนะยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสนุกเลดเปิด เสมอยอดเสกสรรนะวันนี้รองไปที่สิงห์อุบลได้โอ้โหนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่26มกราคมอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin มาที่คู่เอก เด่นศิษย์นายกทวีปพงษ์เจอเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มมวยคู่นี้เขาบอกว่าเคยเจอกันมาเป็นเด่นเคยชนะมานะ เด่นเนี่ย28จากบุรีรัมย์ณขณะที่เพชรมงคลเนี่ย25จากลีลำพูนชกกันที่พิกัดน้ำหนัก121เลทเปิดเด่นต่อ 11-8 ฟอร์มล่าสุดเด่นนะชนะเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามแพ้วันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสน ชนะนี่เลย ชนะเขี้ยวพรัญชัยนะขณะที่ล่าสุดของเพชรมงคลเนี่ยแพ้จักรยานช5พยัคฆ์แพ้เอกลักษณ์สสมานกาเมน ชนะเกาะเต่าเพชรสมนึกเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่เป็นมวยขวาอาวุธดีๆด้วยกันทั้งคู่นอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวาขาแรกขาลุยเด่นเนี่ยในถือว่าดูดีกว่าเลทเปิดเด่นต่อ 11-8 มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่เด่นมองว่าเด่นเนี่ยดูว่าครบเครื่องมากๆนะนอกได้ในดีแข็งแกร่งขณะที่เพชรมงคลล่าสุดนี่ค่อนข้างเปื่อยเหลือเกินวันนั้นชนะเกาะเต่าได้ก็ด้วยลูกเตะนะเตะแล้วเกาะเต่าเมากรรมการนับสุดท้ายชนะเกาะเต่ามาได้ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ไม่ค่อยดีอะไรมาเจอเด่นซึ่ง6ไฟหลังล่าสุดนี่ชนะ5แพ้1ถือว่า เป็นเด่นที่ไม่ธรรมดาอ่ะเป็นลูกศิษย์เจ๊หน่อยนะกับอาจารย์ฉลองศักดิ์ที่นาทีนี้เขาบอกว่าดูดีมากๆมวยคู่นี้วันนี้เบียดชนเบียดชนเลทเปิดเด่นต่อ 11-8 มวยคู่นี้ให้ต่อไปที่เด่นเด่นจะเบียดเฉือนชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มสนุกนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 26 มกราคมอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะชอบไปที่เด่น ศิษย์นายกทวีปตะพงศ์วันนี้ครบเครื่องกว่าเคยชนะมาอาวุธหนักแรงทุกลูก5ฟอร์มหลังเนี่ย6ฟอร์มหลังเนี่ยชนะ5แพ้1ขณะที่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มฟอร์มเปื่อยมากๆวันนี้เบียดชนเบียดชนเด่นดูดีกว่า วันนี้เด่นจะเบียดเฉือนชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มสนุกเลทเปิดเพชรมงคลต่อ 11-8 ชอบหนึ่งให้อยู่ไปที่ เด่นศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ ชอบ2วันนี้นะชอบไปที่รุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง นี่คือพระเอกภูธรตัวจริงเสียงจริงนะถือว่าเป็นขาแรกขาลุยเลทเปิดยอดบัวงามต่อ 11-8 หงแดงมองว่ายอดบัวงามนะในเนี่ยไม่ค่อยสู้แต่นอกเนี่ยเบียดชนเบียดชนวันนี้ยอดบัวงามอาจจะดีกว่าในเรื่องของนอกแต่ในนี่รุ่งทยานฟ้าไม่ธรรมดานอกนี่มีเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวเปิดเกมวันนี้เลทเปิดยอดบัวงามต่อ 11-8 วันนี้คู่หนึ่งชอบ2สวนรองไปที่รุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างวันนี้จะเบียดเฉือนชนะยอดบัวงามลูกกันทระมวยรอบปูนเสือตัวที่24สายบีได้เบียดเบียดเบียดนี่คือชอบ2ส่วนชอบ3วันนี้ชี้ชัดไปที่ยอดเหล็กแหลมวันนี้ไม่หลับไม่หล่นนะ1 2 3ไม่หลับไม่หล่น4 5ยอดเหล็กแหลมแทงตาย ชอบ3ชอบไปที่ยอดเหล็กแหลมเลทเปิดเสมอยอดเหล็กแหลม ชอบ3อิงไปที่ยอดเหล็กแหลมส่วนชอบสุดท้ายวันนี้ให้รองไปที่สิงห์อุบลออุดรหงแดงบอกว่าสิงห์อุบลนี่ลูกตื้อลูกทอทาท่อลูกท่าตะโรดนี่ดูดีกว่านะวันนี้เบียดชนเบียดชนจะชนะยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตเบียดเบียดนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 26 มกราคมอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบวันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Let